ขอสวัสดีกันด้วยนี่ฮะ เราอยู่ใน เอ็ม ซี Valkyrie นะฮะ ซึ่ง เอ็ม ซี Valkyrie เวอร์ชันใหม่นะฮะ เขา ได้ทำการเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดหกจุดสี่ นะฮะ ไม่ได้เปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดเจ็ด แล้ว เพราะมันเขาบอกมีคนน้อยนะฮะ ผมก็ไม่ได้เล่น Minecraft นานละ ฮะ อันนี้ก็พี่ต่อฮะแต่ไม่ได้คุยด้วยเขาไม่อยู่ นั้นเราจะพาทุกท่านไปร้านค้ากันเลยนะฮะ ได้ข่าวว่าเวอร์ชันใหม่นี้มี กิจกรรมมีมินิเกมด้วยนะฮะ อันนี้เติม อันนี้ก็แลกของเมฟหรือเปล่า เออเป็น quest ฮะ อะไรเนี่ย เนี่ยฮะ เห็นข้างหลังไหมฮะ นี่คือ <coughs> มันคือ resource pack ของเซิร์ฟ เอ็ม ซี Valkyrie ฮะ นี่ นะฮะ อันนี้ดาบเทพฮะ ผมก็ไม่ได้เล่นนานนะ Minecraft เกือบลืมเลย กดชิปไปว่าวิ่ง มันเป็นย่อ อันนี้ที่จริงมันก็เป็นที่วาร์ปนะฮะ แต่มัน ใช้ไม่ได้ นี่ฮะ เราจะพาทุกท่านมา ที่ แจกของ นี่มีแจกแอปเปิลฮะ แอปเปิลทองซะด้วย ฮะ คนก็น้อยนะฮะ เพราะว่านี่มันเพิ่ง ตอนเช้าฮะ อ่า เราก็ทิ้งดินไปแล้วกัน <laughs> มันเป็นการแลกที่คุ้มค่ามากฮะ เออพอเถอะ ผมก็เป็นซุปเปอร์ไซย่านะฮะ นี่ซุปเปอร์ไซย่า นี่ก็ผมถ้าเดาไม่ผิดมันน่าจะเป็นโรงเรียน หรือไม่ก็ที่ enchant นี่นะฮะ อันนี้ก็เป็น บ้านของแอดมินฮะ นะฮะ โอ้โห โอ้มีคนทักสกายมา เดี๋ยวตัดคลิปสักครู่นะฮะ นะฮะ เมื่อกี้ก็ประสบปัญหานิดหน่อย คุณแดนนี่โทรมานะฮะ นี่ฮะ มินิเกม ที่ผมบอกเอาไว้ ถ้าไม่มีอะไรมา เอ้ย ถ้าไม่มีอะไรทำ เราก็มาเล่นมินิเกมได้นะฮะ แต่ผมว่าเขายังสร้างไม่เสร็จ ยังไม่มีอะไรเลยนะฮะ นั้นเราก็จะไปดูหอบ้านของแอดมินนะฮะ ด็อกเตอร์กิกกี้ อืม อะไรเนี่ย ใต้น้ำมีห้องลับด้วยนะฮะ ผมก็เพิ่งเห็น โอ้โห ห้องใหญ่น่าดู โอ้ม้า เอาจะเออ โดนหลุมดักควายซะแล้วครับ เอาไงดี อืม นะฮะ เดี๋ยวขอปิดเพลงนะ อ่ะ ปิดแล้ว อ่า ไม่ได้เกม นั้นเรามาทางลัดเลยแล้วกัน เจอหลุมดักควาย อืมอืม โอ้โห สระว่ายน้ำยังหรูฮะ อืม เราจะขึ้นไปกันนะฮะ บ้านของแอดมิน อันนี้อะไร อืม ผมว่าน่าจะเอา เอ็น พี ซี มาไว้ บ้านใหญ่โตอลังการมากนะฮะ นี่ไม่เปิดให้เข้าด้วย โห อันนี้อะไรเนี่ย เอ๊ะ โอ้โห ชุบ ชุบ บันทึกข้อมูลเรียบร้อย นะฮะ โอ้ ลงดีๆไม่เป็นนะฮะ ต้องลงแบบ อืมอืม ทนไม่ไหวละ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ห้อง Enchant นั่นเองฮะ Enchant อืม อัพไม่ได้ เนี่ย อัพ อัพไปฮะ ความคมหนึ่งก็ยังดี นั้นผมก็ขอจบการ รีวิวเซิร์ฟ mc-valkyria เวอร์ชันใหม่เพียงเท่านี้ฮะ ขอสวัสดีกันด้วยนะฮะ